กัน นภัทร แชมป์จากเวที เดอะสตาร์ หก ด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และความสามารถด้านการร้องเพลง ที่สามารถขับกล่อมและสะกดใจคนฟังได้ทุกแนวเพลง โดยเฉพาะแนวเพลงลูกกรุง ที่เขาชื่นชอบและถ่ายทอดได้เพราะและซาบซึ้ง อย่างเช่นเพลง น้ำตาแสงใต้ บนเวทีประกวด เดอะสตาร์ ที่สะกดใจคนฟังทุกคนมาแล้ว
น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ ที่ร้าวระบม
และวันนี้เสียงเพราะๆของเขาจะถ่ายทอดเพลงแห่งความรักอันเป็นนิรันดร์ให้เราได้ฟังในเพลงรักเธอนิรันดร์ที่พร้อมให้ทุกคนพิสูจน์ความซาบซึ้งไปกับเขากัน นภัทร
ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์